สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยกับคอบอลเต็งนะครับวันนี้ด้วยกันวันที่ 10 มกราคมปี 2566 นะครับวันนี้หลักๆเลยก็จะมีคาราบาวคัพนะครับที่ผมจะมาพูดโคปาอิตาเลียครับแล้วก็จะปิดท้าย กันที่ดัชคัพนะฮะคู่แรกนะครับเริ่มต้นกันเลยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชาร์ตันแอตแลนติกนะครับแมนยูตอนนี้อยู่อันดับ 4 ของพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนชาร์ตันแอตแลนติกอยู่D1 นะครับห่างจากพรีเมียร์ลีกอยู่ 2ขั้นนะครับอยู่อันดับ 12 นะครับเกมนี้แมนยูต่ออยู่ที่ 2 ลูก โดยคู่นี้นะครับเคยพบกันในปี 2006 และก็ 2007 นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปทั้ง 2 เกมล่าสุดนะครับ 2-0 แล้วก็ 3-0 ถ้าดูย้อนกันไปอีกนะครับชาร์ตันแอตแลนติกเนี่ยยังไม่เคยสามารถต้านแมนยูได้แม้แต่เกมเดียวนะครับไม่เคยเสมอไม่เคยชนะแพ้มาทั้งหมดนะครับอยู่ประมาณ 10 เกมล่าสุดนะครับ สำหรับทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนยูนะครับแมนยูตอนนี้ผลงานถือว่าดีมาก 5 เกมล่าสุดเนี่ยชนะมาทั้งหมด 5 เกมติดต่อกันทุกรายการไม่ว่าจะเป็น บอลถ้วยคาราบาวครับ ในพรีเมียร์ลีก 3 เกมนะครับแล้วก็ล่าสุดเป็นบอล FA นะครับอีก 1 เกมชนะเอเวอร์ตันมา 3-1 นะครับกินราคามาทั้ง 5 เกมติดต่อกันนะครับการเล่นในบ้านเนี่ยดีต่อเนื่องมาค่อนข้างที่จะยาวนานนะ2 4 6 8 เกมล่าสุดนะครับชนะมาทั้งหมดเลยนะครับถ้านับรวม 10 เกมล่าสุดการเล่นในบ้านเนี่ยก็ชนะไปถึง 9 เสมอไป 1 เท่านั้นนะครับ โดยรวมถือว่าดีมากๆส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างชาร์ตันแอตแลนติกถึงแม้ว่าช่วงหลังๆผลงานจะถือว่า กระเตื้องขึ้นมานะโดยเฉพาะ 5 เกมล่าสุดเนี่ยชนะมา 2 เสมอมา 2 แพ้ไปเพียงแค่ 1 แพ้เกมเดียวแพ้ให้กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดเสมอปีเตอร์โบโรเสมอไบรตันนะครับชนะพอร์ตมัธชนะลินคอนกินราคามาถึง 3 จาก 5 ยก 1 เสีย 1 เท่านั้นถือว่าดีมากๆในช่วงหลังนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมองว่าต้านแมนยูไม่น่าจะอยู่นะครับเพราะว่าผลงานเนี่ยก็ยังเอาแน่นอนไม่ได้นะครับเพิ่งมาดี 2 เกมล่าสุดเท่านั้นนะครับการเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแพ้มาถึง 4 จาก 5 เกมล่าสุดนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเสียราคาไป 4 เกมนะครับ คู่นี้นะครับแมนยูต่ออยู่ที่ประมาณ 2 ลูกนะครับผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย แมนยูเนี่ยน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ไม่ยากเพราะว่าเป็นการเล่นในบ้านนะครับช่วงนี้แมนยูเล่นได้ดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นในบ้านนอกบ้านนะครับและแถมเกมนี้เนี่ยเป็นในบ้านต่อ 2 ลูกถือว่าเป็นราคาที่พอรับได้นะ1ลูกมีแน่ลุ้นลูก 2 ลุ้นลูก 3 นะครับโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเกมนี้ผมมองว่าแมนยูน่าจะชนะที่ประมาณ 3-0 นะครับดังนั้นคู่แรกวันนี้ผมฟันธงให้ต่อไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต่อกันที่คู่ที่2นะครับเป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับนิวคาสเซิลเกมนี้เนี่ยต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับอยู่ใน ลีกเดียวกันนะครับนิวคาสเซิลตอนนี้อันดับ3เลสเตอร์ตอนนี้อันดับ 13 จากสถิติการพบกันนะครับ2เกมล่าสุดนะครับเป็นนิวคาสเซิลชนะไปทั้ง2เกมนะครับ 2-1 แล้วก็ 3-0 โดยช่วงหลังผลงานเลสเตอร์ถือว่าใช้ได้ขออภัย ผลงานทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับเพิ่งมาแพ้เกมเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในบอลFA นะครับในนัดล่าสุดเท่านั้นที่เหลือก่อนหน้านั้นเนี่ยแทบจะไม่แพ้เลยนะครับ20 เกมล่าสุดโดยรวมเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่2เสมอไปอีก7นะครับเป็น 8 ชนะไป 12 เกมนะครับจาก 20 เกมโดยรวมถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากนะครับการกินราคาก็ถือว่าโอเคนะกลางๆนะไม่ได้ดีมากนะครับเพราะช่วงหลังเนี่ยก็ถ้าสะดุดเสมอเนี่ยก็ถือว่าน่าเป็นห่วงเพราะว่านิวคาสเซิลตอนนี้อันดับ3นะครับเจอกับทีมไหนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นทีมต่อนะครับแต่ผลงานโดยรวมผมถือว่าใช้ได้นะครับในเรื่องการกินราคาถือว่ากลางๆแล้วกันการเล่นในบ้านก็ถือว่าใช้ได้ไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ถ้าว่าเกมที่เสมอเนี่ยก็อาจจะอย่างที่ผมพูดไปนะครับเป็นทีมต่อเนี่ยก็ลำบากหน่อยนะครับแต่เกมนี้เนี่ยผมถือว่าเจองานไม่ยากนะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ผลงานตอนนี้เนี่ย เป๋มากๆนะครับเลสเตอร์ตอนนี้เนี่ย5เกมล่าสุดชนะไปเพียงแค่2แพ้ไปถึง3นะครับเกมที่ชนะเนี่ยก็ชนะเป็นบอลถ้วยด้วยนะครับ3เกมที่แพ้เป็นบอลลีกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ้นิวคาสเซิลแพ้ลิเวอร์พูลแพ้ฟูลแลมนะครับในเรื่องของการกินราคา5เกมล่าสุดก็ยังไม่ค่อยดีแต่ถ้าว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ การเล่นนอกบ้านสำหรับเลสเตอร์โดยรวมถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับคู่นี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันนะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยจะ rotation นักเตะกันยังไงนะครับแต่ถ้าเทียบกันแบบ หมัดต่อหมัดแล้วนะครับถ้าเทียบกันแบบเต็มที่เนี่ยผมยังมองว่านิวคาสเซิลเนี่ยดีกว่าแถมเกมนี้เล่นในบ้าน นะครับ ทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยนักเตะบาดเจ็บถือว่ามากนะครับผมจำไม่ผิดประมาณ 9-10 คนนะครับเยอะมากๆส่วนนิวคาสเซิลก็เตะเจ็บประมาณ 3-4 คนนะเล็กน้อยนะครับเกมนี้เนี่ยทางด้านของนิวคาสเซิลผมมองว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาครึ่งลูกวันนี้นะครับน่าสนใจที่สุดแล้วสำหรับผมวันนี้นะนิวคาสเซิลเจอกับเลสเตอร์นะครับคิดว่านิวคาสเซิลชนะได้อย่างน้อยเนี่ย1ลูกมีแน่นอนลุ้นลูก2ลูก3นะครับส่วนตัวคิดว่าน่าจะจบประมาณ 2-0 3-1 นะครับสำหรับคู่ที่2วันนี้ดังนั้นคู่ที่2วันนี้ผมฟันธงให้ต่อไปที่นิวคาสเซิลนะครับ ต่อกันที่คู่ที่3นะครับเป็นโคปาอิตาเลียครับนะครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปาร์ม่า D1 เจอ D2 นะครับอันดับ4จาก D1 เปิดบ้านต้อนรับอันดับ6จาก D2 เกมนี้อินเตอร์ต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบ2จากสถิตินะครับ2เกมล่าสุดเนี่ยก็ทำมาได้ดีเช่นกันอินเตอร์มิลานเนี่ยไม่แพ้ ทางด้านทีมเยือนเลยนะครับ <coughs> ชนะมา 2-1 แล้วก็ 2-0 นะครับแต่ว่าในเรื่องของการกินราคาอาจจะยังไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าต่อค่อนข้างที่จะแพงนะครับอินเตอร์ตอนนี้เนี่ย5เกมล่าสุดนะครับหลังจากเตะบอลโลกเตะบอล ลีกมาแล้ว2เกมเป็นชนะนาโปลีอันนี้ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็เกมที่ เสมอมอนซ่านี่อาจจะมองว่ายังไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าว่าเรื่องการกินราคาผมตีว่ากลางๆละกันสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับ การเล่นในบ้านอันนี้คือจุดแข็งของอินเตอร์ช่วงนี้นะครับโดย7เกมล่าสุดตอนนี้อินเตอร์ชนะมาทั้งหมด7เกมติดต่อกันนะครับในบ้านของตัวเองรวมบอลกระชับมิตรรวม UCL รวมบอลลีกนะครับถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับไม่เสียราคาให้ใครเลยกินมาทั้งหมด7เกมนะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างปาม่านะครับปาม่าเนี่ยอยู่ดี2ผลงานยังถือว่ากระท่อนกระแท่นนะเกมนี้ถ้า rotation นักเตะอีกเจออินเตอร์เนี่ยก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับก็อาจจะต้องแก้เกมอาจจะไม่ต้องอาจจะเน้นตัวหลักๆค่อนข้างที่จะเยอะกว่าการเจอกับทีมเล็กๆนะครับก็อาจจะเล่นตัวหลักในบอลถ้วยนี้แต่ผลงานโดยรวมผมก็ยังมองว่าไม่น่าจะสู้เจ้าบ้านไหวนะครับแถมเป็นทีมที่เข้าไปเยือนเขาอีกนะครับชนะมาเพียงแค่เกมเดียวจาก5เกมนะอันนี้ถือว่ายังไม่ค่อยดีนะกินราคาถือว่าครึ่งๆเนี่ยก็ยังน้อยอยู่เพราะว่าต้องเจอกับต่างลีกนะครับ ปาม่าการเล่นนอกบ้านก็ยังไม่ดีเช่นกันถือว่ากลางๆนะตีกลางๆแถมลีกต่างกันไปอีก1ลีกนะครับเกมนี้เนี่ยอินเตอร์เนี่ยผมมองว่าใสๆนะครับชนะแน่แต่จะกี่ลูกเท่านั้นเองนะครับก็ เกมนี้เนี่ยภาวนาให้อินเตอร์ชนะเกิน1ลูกแล้วกันนะครับผมว่าลูกแรกเนี่ยมีแน่นอนนะครับลุ้นลูก2ลูก3นะครับสกอร์ที่คาดเกมนี้ผมมองไว้ที่ 2-0 ถึง 3-0 นะครับ ดังนั้นคู่ที่3วันนี้ฟันธงต่อไปที่อินเตอร์มิลานนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายที่ผมจะมองวันนี้นะครับจะไปที่ดัชครับนะครับเป็นสปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ PSV ไอโอเฟนนะครับ สำหรับคู่นี้เนี่ยอยู่ในดิวิชั่นเดียวกันนะครับ D1 นะครับอันดับ 6 เปิดบ้านพบกับอันดับ 2 เกมนี้ไอโอเฟนต่ออยู่ที่ 1 ลูก จากสถิติการพบกัน 2 เกมล่าสุดนะครับไอโอเฟนชนะไป 1 เกม แล้วก็เสมอกันไป 1 เกมนะครับเกมที่ชนะเนี่ยไอโอเฟนชนะไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าในเรื่องของการกินราคาเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยสวยนะทางด้านของสปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัมเนี่ยกินราคามาอยู่นะครับโดยเฉพาะผลงานช่วงนี้นะครับสปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัมผลงานถือว่าใช้ได้มากๆในการกินราคา 20 เกมล่าสุดโดยรวมเนี่ยเสียไป 4 นะครับไม่คิดอีก 2 รวมๆแล้วกินราคามาถึง 14 จาก 20 เกมนะครับซึ่งถือว่าเกินครึ่งเลยนะครับดีมากๆแล้วก็ 5 เกมล่าสุดตอนนี้เป็นกระชับมิตรไป 4 นะครับแล้วก็ในลีก 1 เกมที่ในลีกที่เจอกับไอโอเฟนเนี่ย ก็ต้องกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับติดต่อกัน 2 เกมเกมล่าสุดเนี่ยเสมอไปทั้งที่เป็นทีมที่รองอยู่ที่ลูกครึ่งควบ2นะครับถือว่าดีมากๆเล่นในบ้านของไอโอเฟนด้วยนะครับ เกมนี้เล่นในบ้านเนี่ยแข่งโป๊กนะครับ5เกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครกินราคามาติดต่อกันเนี่ยเยอะมากๆนะครับถ้านับกันสัก20เกม ทั้งหมดเนี่ยนะครับแพ้ราคาเสียราคาไปเพียงแค่4นะครับแล้วก็ไม่มีราคาอีก1แล้วก็กินราคาไปอีก15เกมสปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัมกินราคาได้โหดมากๆผมพูดได้เลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็ไม่ธรรมดานะครับไอโฮเฟนผลงานก็ดีมากๆเช่นกันแต่ว่าก็สะดุด ในเกมที่เจอกับสปาร์ต้าก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวันที่ 8นะครับเมื่อ2วันที่แล้วเกมนี้ต้องกลับมาเจอกันอีกก็ต้องมาล้างตากันอีกนะครับการเล่นนอกบ้านก็ ไม่โดยรวมผมมองว่าอาจจะยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ การเล่นนอกบ้านก็อาจจะ มีแพ้เยอะไปหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมคิดว่าสปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัมเนี่ยเล่นในบ้านด้วยเนี่ยไม่น่าแพ้นะครับถึงแม้ว่าจะแพ้ผมมองว่าก็ไม่เกิน1ลูกอยู่ดีนะครับโอกาสที่จะเสีย ถ้าหากเล่นเจ้าบ้านวันนี้เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับลุ้นเสมอสปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัมนะครับอย่างแย่ๆผมมองว่าแพ้ไม่เกิน1ลูกนะครับดังนั้นคู่ที่4วันนี้ผมฟันธงให้รองไปที่สปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัมนะครับ4คู่วันนี้น่าสนใจนะครับผมจะเน้นเลยนะครับ4คู่ที่น่าสนใจวันนี้จะมีทางด้านของนิวคาสเซิลเจอกับเลสเตอร์แล้วก็สปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัมเจอกับไอโอเฟนนะ2ตัวนี้ผมชอบมากๆนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ4คู่วันนี้ก่อนจากกันนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบใจนะครับฝาก Subscribe คอบอลเต็งกันด้วยนะครับคู่แรกแมนยูเจอกับชาร์ลตัน แอตแลนติกนะครับฟันธงต่อแมนยู คู่ที่2นิวคาสเซิลเจอกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้ฟันธงต่อนิวคาสเซิล คู่ที่3อินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอกับปาร์ม่าคู่นี้ฟันธงต่ออินเตอร์มิลาน ส่วนคู่สุดท้ายสปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัมเจอกับ PSV ไอโอเฟนฟันธงรองสปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัม สี่คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ